เห็นไหมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่จะเอามาง่ายๆเรื่องของพลังงานตรงนี้นะครับ นะมันอยู่ในตัวมนุษย์นี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกครับ นะเมื่อมนุษย์คนหนึ่ง ค้นพบได้ในส่วนตัวเห็นว่ามันดีมากๆนะรักษาตัวเองได้แน่นอนลุงหงอกเนี่ยครับก็อยากให้ทุกคน ฝึกปรือขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้รักษาตัวเองเห็นไหมครับ สมมติว่า70 ล้านคนเนี่ย ถ้ารักษาตัวเองได้ทั้งหมด ถามว่า ดีไหมครับ ทุกวันนี้ ผมไม่ต้องพูด ถ้าพูดมันก็ย้ำไปย้ำมาอยู่อย่างนั้นแหละครับ ต้องคิดรูปแบบนี้ครับท่าน คิดเรื่องอื่นไม่ได้อีกแล้วต่อไปนี้เพราะเท่าที่ลุงมองมามันเป็นธุรกิจไปทั้งหมด ตั้งแต่การเริ่มต้นเรียนหนังสือแล้วเข้าใจไหมครับ มันเป็นเงินทั้งนั้นเป็นธุรกิจไปหมดแล้วเวลานี้ยังมองไม่ออกเหรอ ฮะ ยังคิดไม่ได้เหรอไม่มีใครสะกิดต่อมความคิดเนาะผ่านๆมา ใช่ ทุกคนในสังคมไม่กล้าหรอกครับเพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่สามารถรักษาตัวเองได้ เขาก็ไม่กล้าพูด แต่ลุงรักษาตัวเองได้หมดจด แล้วจะปิดบังไว้ทำไมล่ะครับ เห็นไหมครับ มันต้องมีมนุษย์พันนี้ขึ้นมาบ้างในสังคมนี่มิฉะนั้นก็จะ ลุงอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมครับ ก็อยู่กันเป็นหมู่คณะสิครับลูกไทยหลานไทย แต่มีความเชื่อในศาสนาแล้วก็อยู่ด้วยกันแต่เป็นไรไปเล่า นะ ทำไมต้องมานู่นนี่นั่นกันล่ะ ใช่ไหมก็อยากจะให้เป็นเช่นนั้น มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โอเคไหมครับ หวังว่าคงจะ get into <laughs> เข้าใจซึ่งกันและกันใช่ไหมความเข้าใจเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับลุงก็เปิดประเด็นเข้าความเข้าใจเวลาเนี่ยหวังว่าคงจะเข้าใจ กันและกันระหว่างท่านอยู่หน้าจอผมอยู่ในจอต่อไปท่านก็อยู่เข้าใจระหว่างคนข้างเคียงอีกนะเห็นไหมมันจะแตกตัวออกไปเข้าใจแต่ละคนไปข้างเคียงมันก็เป็นใยแมงมุมกันไป ต่อไปต้องเป็นอย่างนั้นนะครับที่จะเกื้อช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในเรื่องสิ่งเหล่านี้มิฉะนั้นแล้วเดี้ยงนะให้รู้ไว้ พอเวลาเดี้ยงแล้วมันก็กูไม่กลับ พอเวลามันเป็นอะไรหนักๆมันกูไม่กลับนะครับล้มหมอนนอนเสื่อติดเตียงทำไงล่ะเพ่นะครับ ยิ่งเป็นคนในครอบครัวหัวหน้าครอบครัวด้วยเดี้ยงคนนึงไปหมดเลยไหมครับ แล้วใครจะมาช่วยทีนี้ครับ ให้รัฐมาช่วยเหรอ ไหวไหมล่ะพี่เห็นไหมครับมันไม่ไหวรัฐจะเอาสตังค์ที่ไหนมาช่วย เห็นไหมแล้วป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียเงินเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับหรือใครจะว่าไงลุงว่างั้นนะ ใครจะคิดต่างไปกว่านี้ก็ยินดีแชร์ก็แค่นั้นเองครับท่านโอเคนะเอาเชิญต่อครับมีอะไรเพิ่ม